วันนี้ทำภารกิจทุกอย่างเสร็จเร็วนะครับ ก็มีโอกาสทำคลิปที่มันอาจจะไม่ใช่คลิปรีวิวบ้างนะครับ ก็อยากจะชวนคุยเฉยๆนะสำหรับคนที่ผมเองเนี่ยทำงานมาปีนี้ปีที่ 15 แล้วนะครับ ก็อีกปี 2-3 ปีเนี่ยไม่เกินเนี่ยครับก็จะ 40 แล้ว มีบทสนทนากับรุ่นน้องนะครับที่ทำงานเนาะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วผมก็เพิ่งโพสต์ไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของการที่เรา ทำนู่นทำนี่ หรือว่าไม่หาอะไรทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไมถึงไม่หยุดสักทีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเหมือนกับว่าทำไมต้องหารายได้เพิ่มด้วยนะ คือจริงๆก็ พอที่ ตัวเฉพาะเงินเดือนเองเนี่ยพอที่จะอยู่ได้แหละ แต่ว่ามันมี ความในใจอย่างเช่น ตอน ผมเริ่มต้นทำงานนะ คือปี 53 นะครับ ตอนนั้นอะราคาทองคำบาทหนึ่งเนี่ย 21,000 บาท ไม่เกินเนี่ย 20,700 20,500 นะครับ เงินเดือนผมรวมเบี้ยเลี้ยงรวมค่าที่พักรวมเบี้ยเลี้ยงต่างจังหวัดแล้วนู่นนี่นั่นแหละก็จะนี่แหละซื้อทองได้บาทหนึ่ง 20,000 กว่าบาท 20,000 นิดๆนะครับซื้อทองได้บาทหนึ่ง ตำแหน่งแรกผมไม่มี OT นะก็ซื้อทองได้ประมาณบาทหนึ่งเนี่ย ผ่านมานะครับ15 ปี ปัจจุบันเนี้ยเงินเดือนผมเนี่ย ซื้อทองได้ไม่ถึงบาท ถ้าเป็นรายได้เฉพาะเงินเดือนซื้อทองได้ไม่ถึงบาทครับ มันก็ สะท้อนว่าเฮ้ยเหมือน เรา ถ้าเราไม่หาอะไรทำเพิ่มหรือว่า ไม่ มองหาช่องทางหรือว่างานเสริมงานที่สองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่า เงินเฟ้อเนี่ยมันทำให้เราเหมือนอยู่กับที่หรือ น้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำอาจจะนิดหน่อยแต่ก็น้อยกว่าเดิมซึ่ง มันแทนที่คนเราทำงานมันอาจจะ มันควรที่จะ เติบโตหรือว่ารายได้มันควรที่จะ เอาชนะเงินเฟ้อนะ ในอุดมคติแต่จริงๆมันเป็นไปไม่ได้นะครับเงินเฟ้อมันโหดมากแล้วมันก็ไม่ได้ถามความสมัครใจ มันไม่ได้ถามความยินยอมนะครับมัน เกิดขึ้นของมันได้เองเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ว่าเฮ้ยทำไมเราต้องแบบมองหาอะไรอย่างอื่นทำตลอดเวลาหรือว่าฝึกฝนตัวเอง ทำ1 2 3คือไม่ได้เป็นคนขยันนะ ไม่ได้เป็นคนขยันไม่ได้ดีเลิศอะไร แต่มันแพ้ไม่ได้ เหมือนกับว่าไม่เชิงว่าแพ้มันแค่แบบว่าอยากจะเอาชนะนะ อยากจะเอาชนะอย่างน้อยๆชนะเงินเฟ้อนะ ชนะเงินเฟ้อก็ยังดีนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งหรือว่า เด็กรุ่นใหม่สมัยนี้ต้องนับถือจริงๆที่มันอยู่ได้ คือผมทำงาน ก่อนหน้านี้เริ่มต้นทำงานเนี่ยค่าข้าวไม่กี่บาทนะครับ ทุกวันนี้ น้องๆที่เริ่มต้นทำงานเงินเดือนก็ไม่ได้สูงกว่าผมมากเท่าไหร่ตอนเริ่มต้นนะ ผมก็ว่าแต่ค่าข้าวเขาเนี่ยโอ้โห หรือค่ากินค่าอยู่ แค่น้ำชงอ่ะ ถ้า แดผมรู้ว่าผมซื้อกาแฟแก้วละ60 บาทเนี่ย อาจจะโดนตีตายไปแล้วนะครับ ทุกวันนี้มัน เนี่ยแหละเป็นเหตุผลจริงๆเลยว่า ทำไมเราถึงต้องไม่อยู่กับที่ นี่ขนาดผมไม่มีคนข้างหลังมากเท่าไหร่นะ แล้วคนที่เขามีคนข้างหลังมีลูกมีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบเยอะๆโคตรโหดนะครับโคตรโหด แต่นี่แหละชีวิตนะครับก็ เป็นกำลังใจ ให้ทุกคนนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยก็แค่ อยาก อัดเป็นคลิปวิดีโอนะครับ สื่อสารกับทุกคนว่า คุณไม่ได้สู้คนเดียวผมก็ยังสู้อยู่นะครับ ไม่ได้สบาย แล้วก็ คุณไม่ได้หนักคนเดียวนะครับ ถ้าอยากจะแชร์อยากจะ ปรับทุกข์หรือว่าต้องการกำลังใจ อย่างน้อยมีโพสต์นี้โผล่ขึ้นไป แล้วก็มาแบ่งปันกันนะครับ เจ็บมาเยอะนะครับ จบที่ศาลก็มี นะ มัน ไม่ง่ายนะครับ ก็ สู้ๆครับ เจอกันที่ปลายทาง นะครับ ขอบคุณครับ